สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากิน ลูกชิ้นทอดกับไส้กรอกทอดครับพี่น้องนี่ครับน้องน้ำจิ้มก็น้องมนเขาทำเองนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้เข้มข้นมากเลยครับ ผักก็มีผักกาดขาวผักสลัดแตงกวาครับพี่น้อง แซ่บมากเลยครับก่อนกินเรื่องผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ อันนี้จิ้ม
มากินกันเลยครับพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกิน ลูกจิ้นไส้กรอกร่วมกันค่ะ
น้ำจิ้มทำเองเลยนะคะนี่
เข้มข้นมากเลย น้องมนเขาทำเองครับ
ครั้งแรกเลยนะคะพี่น้องนี่
จิ้มลงไปครับ
ตอนนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นยืนกินกำลังมาแรงนะคะพี่น้อง นี่นะคะ
อืม สุดยอดมากๆครับ
ข้นมากเลยนะคะพี่น้องน้ำจิ้มนะ
ได้ครับ
หวานเปรี้ยวนะคะ
เข้มข้นจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ
เผ็ดมากไหม
ตอนนี้ยังไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไส้กรอกนะคะพี่น้อง จิ้มลงไปเลยนะคะนี่เลยค่ะ โอ้ย ผักนะคะพี่น้อง ผักสลัดกรอบๆ
อืม สุดยอดจริงๆครับ
น้ำจิ้มนี่ทำไว้ เยอะเลยนะคะพี่น้อง ทำง่ายๆนะคะพี่น้อง น้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มรสพริกเผานะคะ
อืม นี่ครับ
สับหอมแดงแล้วก็เจียวให้มันหอมนะคะพี่น้อง ก็เจียวพริกลงไป ให้มันกรอบ มาพักไว้ แล้วก็ ใส่รากผักชีสองสามรากตำ รวมกันกับ หอมเจียวพริกทอดนะคะ ทีนี้ก็ตั้งน้ำ น้ำตาลใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึง แล้ว เอาที่เราตำทุกอย่างลงเข้าไปในหม้อ เคี่ยวสักพัก ชิมรสชาติที่เราต้องการนะคะพี่น้อง เราค่อยใส่แป้งมันทีหลัง หลังจากนั้นก็ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะพี่น้อง หั่นผักชีลงไป สุดยอดมากเลยค่ะ อืม
บางทีเราซื้อมานะ แต่บางทีก็หวานมากนะ บางทีก็เปรี้ยวมากเลยนะครับ มันก็อะไรก็ไม่เหมือนแบบที่เราทำเองอะครับพี่น้องเนาะ เหมือนที่เลี้ยงเคย พูดอะเขาก็ อร่อยของเขานะ ถูกปากของเขาครับ ทำแล้ว
เข้มข้นจริงๆนะคะพี่น้อง อืม ยังไม่เคยทำน้ำจิ้มแบบนี้ ครั้งแรกเลยนะคะพี่น้อง รสชาติก็ พี่น้องไม่ต้องเอาเข้มมากนะคะพี่น้อง เพราะว่า ลูกชิ้นไส้กรอกมันจะเค็มเนาะเค็มอยู่แล้วมีรสชาติ
ครับ
เอาให้มันออก หวานนำนะคะ หวานเปรี้ยวนะ และ เผ็ดด้วยนะคะพอเราสองคนชอบกินเผ็ด ตอนชิมแล้วว่ามันเผ็ดมากหรือว่ามันร้อนนะคะ แต่มากินจริงๆมันไม่เผ็ดนะ
อืม
กำลังอร่อยเลยนะคะพี่น้อง เอาช้อนไปครับ
อืม
ไม่มีกะหล่ำปีเนาะ
อืม
มีแต่ผักกาดขาวนะคะพี่น้องผักหมด ตอนแรกมันน่าจะกะว่าจะเสียบไม้นะคะ มาหรือว่าโหมันยุ่งยากก็เลยไม่เสียบแล้วนะคะพี่น้อง
ถ้าเสียบไม้ก็ต้องแบบราดเอาอะ ถ้าจิ้มแบบนี้มันกินยากนะเสียบไม้
อืม อืม
อืมแซ่บจริงๆครับพี่น้อง ลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอด
ทอดเองเลยเนาะ ไม่ได้ซื้อนะคะพี่น้องไส้กรอกลูกชิ้นคนเดียวเขาซื้อมาจากแมคโคร
ครับ
มาทอดเอง อร่อยสุดๆเลยค่ะ เข้มข้นจริงๆ ไส้กรอกถ้าเป็นไส้กรอกชิ้นเล็กๆก็ น่าจะพอดีคำเนาะ
อืม แต่แบบนั้นเราหาแล้วมันไม่มี
อืมเมื่อก่อนเคยซื้อมาแบบนั้น
อืม
อืม
ตอนมาทอดแต่เราไม่ได้ทานใช่ไหม ที่มันมันเป็นอย่างนั้นมันแตกเลยเนาะ
อืม อันนี้เราทำไม่หั่นมันจะแตกกว่านี้
อืม
นี่นะคะพี่น้อง
อืม อร่อยจริงๆครับพี่น้อง เริ่มเผ็ดมานิดๆแล้วครับ
อร่อยมากๆเลยนะคะพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บมากเลย
สุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ